วันนี้เราจะมาประกอบอาหารเกี่ยวกับการทอดไก่ วัตถุดิบมีดังนี้ น้ำมัน น้ำรสดี แป้งทอดไก่ แล้วก็ไก่ แล้วก็ถาดไว้ผสมไก่เวลาเราจะเอาไปทอดค่ะ เราจะมาผสมไก่กันนะคะ ใส่รสดีเอาไปผสมก่อน แล้วก็ใส่แป้ง ลงในนี้นะคะ แล้วก็คนนะคะ
รสดีใส่จักหน่อย
แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็เคล้า ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้กระทะร้อนแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราพลิกแล้วก็ตักใส่ตะแกรงเลยนะคะ
ให้สุกนะ
แล้วก็ตักใส่ตะแกรงเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้ โอเคเสร็จแล้วนะคะ